คือแบบสวดมนต์ปุ๊บเข้านอนเลย6 โมงเย็น
อืม ขนาดนั้น
ขนาด ไม่ใช่ในไลฟ์ใช่ไหมครับผมก็จริงๆพี่ว่าก็คือการทำงานแหละบางทีเราก็ทำงานดึกออกไปแบบไปเที่ยวไป hang out กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีแบบกิจกรรมพวกนี้บ้างครับ
อ่าฮะพี่ณิชาล่ะครับ Night Life Activity
ก็ จริงๆก็คล้ายๆกันค่ะ เป็นคนชอบแบบคิดงานทำงานตอนกลางคืนด้วยอะไรเงี้ย ถึงจะไม่ได้ออกไปข้างนอกไม่ได้ไปไหนก็จะชอบแบบ spend time ตอนกลางคืน ไม่ว่าจะแบบดูซีรีส์อยู่กับเพื่อนเล่นบอร์ดเกม
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
เนอะแต่ละคนก็คือกิจกรรมแน่นกันอยู่แล้ว ไหนจะเรื่องของงาน แล้วก็ถ้าไม่มีงานก็ขอเล่นซะหน่อย
ครับ
มี free time relax ได้อยู่กับตัวเองได้อยู่กับคนที่เรารักกันอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ ค่ะ
แต่ว่าที่สัมผัสได้เลยนะ อันนี้ก็เจอทั้งสองท่านมาหลายงาน
ครับ
แต่ไม่ว่าจะงานไหนโดยเฉพาะงานนี้ดูแบบ bright เป็นพิเศษเลย
มีตัวช่วยไง
เฮ้ย ต้องเข้าเรื่องแล้วแหละ
เข้าเลยเหรอ
ขายของเลยเหรอ
เอ้ยไม่แต่สัมผัสได้จริงๆนะ เพราะว่าเวลาเรามองใครเราก็ต้องมองด้วยดวงตามองที่ดวงตา
อืม จริงค่ะ
ทั้งณิชาทั้งพีพีคือโห ดูสดใสอ่ะนี่ ถึงกับจ้องตากันเลยทีเดียวไหนเคล็ดลับคืออะไรครับพีพี
ก็นี่แหละครับผมเป็น Glycolic Bright Serum Eye Serum นะครับผมตัวนี้เลยก็จริงๆอ่ะคือบอกก่อนว่าความพิเศษจริงๆคือทุกคนจะเห็นแบบก้านในหัวมันอย่างนี้ใช่ไหมครับผมมันจะมีแบบว่าก้านเอาไว้แบบปาดรอบดวงตาอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็มีความเย็นอยู่แล้วด้วย
อืม อ่าฮะ อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็ที่จริงมันปรับได้ตามแบบว่ารูปแบบของตาเลยครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ดีมากดีมากเป็นตัว applicator ใช่ไหมเป็นนวัตกรรมลูกกลิ้ง
ใช่ครับ
สามหัวเลย
สามหัวเลยแบบนั้นเลย
ใช่ค่ะ
โอ้
แบบนั้นเลยอันใหญ่มากใช้อันนี้ก็ได้
อันนั้นใหญ่ไปหน่อย อันนั้นใหญ่ไปหน่อย อันนั้นสำหรับทั้งตัวแล้วนะฮะ เป็นตัว sample เฉยๆเนาะพี่ณิชาล่ะ
ครับ
ตัวนี้คือตัวช่วยเหมือนกัน เคล็ดลับเหมือนกัน
ใช่ค่ะ คือตั้งแต่รู้จักตัวเนี้ยก็คือใช้มาตลอดเลย เพราะว่าคืออย่างที่บอกว่าเรา spend time หนักมากในตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องการแบบ
เออ
relax ก่อนที่จะเข้านอน ซึ่งตัวเนี้ยช่วยมากๆ เรื่องกลิ่น เรื่อง texture ของ การสัมผัสของครีมเซรั่มตัวเนี้ยค่ะ
เออ อ่าฮะ
มันเบาสบายมากแล้วทำให้เราแบบรู้สึกผ่อนคลายมากๆ ก่อนเข้านอนมันดีมากๆค่ะ
อืม
ครับ
เนอะ
เขาบอกว่าใช้เนี่ยใต้ตาดูสว่างขึ้น 49% ครับผม
ใช่
เฮ้ย
และเหมือนนอนแบบเพิ่มขึ้น3ชั่วโมง
เฮ้ย นี่ขนาดนอน6 โมงเย็นแล้วยังต้องการนอนเพิ่มอีก3 ชั่วโมงอีกเหรอฮะเนี่ย
ได้สิ
เหมือนนอนแต่บ่าย 3กันเลยทีเดียว
เรานอนได้เรื่อยๆอยู่แล้ว
<laughs> นอนได้เรื่อยแล้วเอ้าการนอนสำคัญมากๆเนอะแต่บางทีเราก็ต้องมีตัวช่วยบ้างที่แบบทำให้
ครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยผลลัพธ์เหมือนกับได้นอนเพิ่มขึ้น ซึ่งนี่แหละ
ใช่
อืม
Glycolic Bright Eye Serum ให้ตรงนี้
ใช่
แล้วคือไม่ได้แค่พูดลอยๆนะ มีงานวิจัยออกมาแล้วมี paper นะครับว่าเฮ้ยสามารถทำให้เหมือนนอนเพิ่มเติมได้ขึ้น 3 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว จริงๆแล้วเรามีให้ทุกคนได้เล่นหลายๆคนก็มากันตั้งแต่ช่วงเช้ากันแล้วนะฮะจริงๆแล้วเปิดตั้งแต่ 10 โมง คือให้ได้มาลอง test กันว่า Night Life Activity อ่ะมันมีอะไรกันบ้างแล้วก็ลองโหวตกันเข้ามานะครับ
ครับ
ถามทั้งสองคนเลยคือปกติแล้วจะมี Night Life Activity อะไร มีอะไรที่ทำเป็นประจำตอนกลางคืนไหม
สวดมนต์
สวยมากสวดมนต์ใช่ไหมฮะทุกคืน
สวดมนต์ตลอดไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ บอกรักท่าน
บอกอ๋อโอเคอุ๊ยเป็น Night Life Activity ที่อบอุ่นมาก
ครับผมก็จริงๆมันมีหลายแบบเนาะใน
ครับ
Life Activity อะไรอย่างเงี้ยครับผมตัวดูซีรีส์พี่ก็ดูซีรีส์บางทีก็แบบทำงานดึก
เออ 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 เออ
เล่ โทรศัพท์
เออ
ครับผมไปเรื่อยๆก็แบบนอนดึกอะไรอย่างเงี้ย
คือที่ไม่เข้านอนเพราะว่าเข้าไปอยู่ในใจใครบางคนหรือเปล่าฮะ
หลายๆคนหลายๆคน
อ๋อเข้าไปอยู่ในใจใคร
แฟนๆใจแฟนๆไม่เหมือนพี่ณิชาหรอกเขามีความรักอ่ะ
เออโอ้
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณสองคนนี่กินกันไม่ลงเลยเรื่องนี้พูดเลย
เออพี่ไม่มีความรักหรอ
พี่
เห็นสัมภาษณ์หลังๆมานี้แบบหวานๆแปลก
ชอบมากไม่ต้องให้พิธีกรชงแล้วนี่แขกรับเชิญคู่ชงกันเองดีมากชงกันเลย
พี่ก็มีความรัก
เออ
ๆอ่า
กับแบบแฟนๆกับพี่ณิชาไง
เออ
อ่าโอเคมิ
เรารักกัน
โอเคได้
เรารักกันพี่ณิชาล่ะถ้าพูดถึง
<laughs> ค่ะ
Night Life Activity เมื่อกี้เขาบอกแล้วก็มีหลากหลายมีแบบมีซีรีส์ด้วยมีเล่นเกมอะไรด้วย
ค่ะก็จริงๆก็คล้ายๆน้องพีเลยแต่ว่า
อือหือ
ส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นแบบสายเนิร์ดอ่ะเพราะว่า
ใส่เอาล่ะ
ใช่เป็นคนแบบคิดงานออกตอนกลางคืนสมมติว่า
ครับ
กำลังจะหลับแล้วเนี่ยมันแบบปุ๊บขึ้นมาก็จะลุกขึ้นมาแบบต้องจดตอนนั้นเลยหรือไม่ก็ต้องแบบคิดต่อตอนนั้นเลยใช่ค่ะเพราะว่ามันกำลังแบบกำลังมาแล้วอะไรเงี้ย
เออ ไม่งั้นมันลืมนะ แล้วถ้าไม่ได้จดหรือไม่ได้ลุกขึ้นมาบางทีก็นอนหลับไม่ต่อแล้วนอนหลับนอนต่อไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่มันจะกลัวว่าเอ้ยความคิดนี้มันจะหายไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องลุกขึ้นมาทำตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยอืม
เอ อ จริงๆมันก็มีแบบนี้เหมือนกันแล้วก็บอกให้ทุกคนได้โหวตด้วยนะฮะจริงๆแล้วมีทั้งแบบเกมแบบแชทนะเป็นสาย
อืม
Night Life แบบซีรีส์ Night Life แบบปาร์ตี้หรือจะเป็นสายเนิร์ดแบบนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ
จริงๆทำการโหวตเมื่อกี้อย่างที่บอกคือตั้งแต่ช่วงเช้า 10 โมงแล้วจริงๆแล้วยังเปิดโหวตอยู่นะหลายๆคนถ้าใครยังไม่ได้ไปเล่นนะฮะเรียนเชิญได้เลยไปจนถึง 3 ทุ่มเลยนะ
ปาร์ตี้แปลว่าอะไรเหรอคะ
หลัง 6 โมงไม่รู้จักแล้ว
แปลว่าอะไรพี่ณิชาปาร์ตี้อ่ะ
แปลว่าอะไรพี่ณิชา
เราก็ไม่ค่อยปาร์ตี้เหมือน
โอ้โหสองคนนี้ดีแล้วที่ยืนคู่กันนะฮะคู่ควรกันจริงๆ <laughs> คุณค่าที่คุณคู่ควรนะฮะ อย่างที่บอกเรามีเปิดโหวตมาแล้วให้ทายว่าสายไหนชนะ
ปาร์ตี้
ณิชาก็ว่าปาร์ตี้เหมือนกัน
จริงเหรอ
อืม
แต่เขาอาจจะไม่ได้ตอบความจริงกันก็ได้นะพูดถึงสายที่เมื่อกี้โหวตมาชนะแล้วคือสาย ซีรีส์
อ๋อซีรีส์
อ๋อโอ้จริงค่ะ เพราะว่าเคยเป็นเหมือนกัน
ใช่ไหม
ใช่
กระผมนะซีรีส์คือแบบว่าพอมาหั่นออกมาแล้วคือโอ้ดูแต่ละ EP แต่ละ EP ยาวๆไปเลย
แล้วเวลาติดปุ๊บเราก็จะแบบอยากดูให้จบ
ใช
จริ่ง
รู้ตัวอีกที
ก็จะดูยาวๆอะไร
6 โมงเช้าของอีกวัน
ใช่ค่ะ เป็นแบบนั้นเลยอ่ะ
<laughs> ก็เป็นได้ก็เลยต้องมีตัวช่วยแบบนี้ครับเพราะว่า L'Oreal Paris เข้าใจไงครับว่าไลฟ์สไตล์แต่ละคนก็โอ้โหกิจกรรมยามค่ำคืนมีเยอะแยะมากมาย
อืม ค่ะ
ไหนๆอยู่กับ product แบบนี้อยากให้แบบลองแชร์ให้ได้ฟังมี
อืม
trick หรือดูเนื้อสัมผัสก็หน่อยได้ไหมฮะ Glycolic Bright Eye Serum
ให้พี่ณิชาก่อน
พี่ณิชาเดี๋ยวแบมช่วยถือไมค์ไหมครับจะได้แบบว่าลองเนื้อสัมผัสกันดูนี่
ค่ะ
ถ้าใครยังไม่ได้ลองอยากให้ลองมากๆเลยนะครับตัวนี้ Glycolic Bright Eye Serum
นี่คือตัวที่บอก applicator ที่เป็นแบบ
ใช่
ไม่ลูกกลิ้งแบบ
ลูกกลิ้งแบบนี้นี่คือนวัตกรรมเลยนะ และคือบอกเลยว่า L'Oreal Paris is all about science right นี่คือนวัตกรรมเลยนะ ที่ทำให้แบบสามารถคลึงได้บริเวณรอบดวงตาได้ครบถ้วนเลย
ใช่แล้วที่อย่างน้องพี่บอกอะค่ะ ก็คือตัวเนี้ยไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็คือเย็นค่ะ
โอ้
ใช่ Amazing มาก
amazing
อุ้ยเขาลองแล้ว
โอ้ โอ้ยดูเนื้อดีมาก
เนื้อก็จะเป็นแบบเป็นเนื้อเซรั่มอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมีความใสแล้วก็ความเบาครับ
อืม อ่าฮะ
แล้วก็จริงๆพี่ว่าเดี๋ยวพี่ทายดูมันจะซึมเร็วมากครับผม
เออ
อ่า
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวลองแบบว่าคลึงสัมผัสให้ดูนะครับ เพราะแน่นอนตอนนี้อาจจะมีการแต่งหน้าอยู่แต่ว่าถ้าเราcleansing เรียบร้อยแล้วก่อนนอนก็ได้เลย บริเวณดวงตาแบบนี้
นี่คือแทบจะหายไปกับผิวน้องพี่
เฮ้ย
ทำไมผิวดีขนาดนี้เนี่ย <laughs> ผิวดีมาก
ผิวดีมากเนาะใช่ไหม ผิวดีมาก ผิวดีมาก นี่
เนี่ยครับผมมันก็จะซึมไปแล้วเลยแบบนี้ง่ายๆเลย แล้วก็มันมีตัว glycolic acid นะครับผมตัวนี้ก็ทำให้ใต้ตาเนี่ยมันดู
ครับ
bright ขึ้นครับ
ใช่ใช่ คือเรียกว่าเป็นขออนุญาตเสริมนะฮะเป็น 3% brightening complex ก็ตามที่ชื่อเขาบอกมี glycolic acid นะฮะมี niacinamide
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีวิตามิน
ค่ะ
CG อ่ะหลายๆคนอาจจะคุ้นวิตามิน C ใช่ไหม อันนี้วิตามิน CG มันก็เป็นนวัตกรรมอีก
ครับ
อืม
G คือกลูโคสที่มาเคลือบเพื่อทำให้มีการซึมซาบได้เร็วขึ้น แบบที่เห็นแบบนี้เลย
อืม ครับผม
อ่าฮะ
อืม
ได้แต่พี่ณิชาก็จะปะใต้ตาเลยตอนนี้
เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย
<laughs> อย่าเพิ่งแกล้งกัน
จริงๆอยากปาดให้ดูมากเพราะว่าคือใช้ทุกวันน่ะแล้วแบบ
เออ
มันสบายตามากๆค่ะแล้วก็
ใช่
เมื่อคืนก็เพิ่งนอนดึกมา
อันนี้ก็คือซึมแล้ว
ใช่
แป๊บเดียวเลย
ซึมแล้ว
อืม
จริงๆคือแบบมันหายไปเลยแล้วก็มันมีแบบมันยังมีความชุ่มชื้นอยู่กับผิวด้วยนะครับ
ใช่
ใช่ใช่
มันทำให้แบบเรารู้สึกว่าแบบมันสบายผิวจริงๆ
อ่าฮะณิชาก็ใช้ทุกวัน
ใช่ค่ะเมื่อคืนก็
ทั้งกลางคืนทั้งเช้า
หนักแน่นมากเพราะว่านอน
อ๋อเหรอ
ยอมรับว่าตอนนี้ติดซีรีส์มากๆค่ะ
เอานั้นไง
ใช่
นี่คือเป็นหนึ่งในโหวตใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็เลยต้องใช้แล้วเวลาใช้อย่างวันนี้ตื่นมาทำงานสองงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออิ่มฟูตั้งแต่เช้าจรดตอนนี้เลย
ครับ นี่แน่นอนที่สุดเลยนะครับ แล้วก็สองคนนี้ represent ได้ดีมาก เพราะอย่างที่บอกตั้งแต่เห็นสัมผัสได้เลยว่า โอ้โห ผิวบริเวณดวงตาใต้ดวงตาคือแบบฉ่ำวาวสดใสมีความ bright นะฮะ กับ Glycolic Bright Eye Serum ให้ฝาก